สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ไปดูเลยดีกว่านะครับสามทีมนะครับที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ จะมีทีมไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับทีมแรกครับที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีไปได้เลยนะครับจะมีโปรแกรมเล่นฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับรอบรองชนะเลิศจะเจอทางทีมอย่างคริสตัลพาเลซนะครับสำหรับทีมอย่างเชลซีนะครับผลงานช่วงสองเกมหลังสุดนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับในการบุกไปถล่มเซาท์แฮมป์ตัน หกศูนย์ ที่เซนต์แมรี่นะครับแล้วก็เกมล่าสุดนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาก็สามารถไปชนะมาดริดได้ที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับตอนนี้ความมั่นใจนี้กลับมาแล้วนะครับแนวรุกอย่างพวกตีโมแวร์เนอร์คายฮาแวร์สครับเมสันเมาส์แดนกลางอย่างกองเต้จอจินโยนะครับแล้วก็เด็กเกมรับอย่างเตียโกซินวาก็สามารถลงเล่นกันได้ครบเลยครับในฤดูกาลนี้เชลซีมีโอกาสลุ้นเหลือเพียงแค่ถ้วยเดียวแล้วนะครับดังนั้นก็เชื่อว่าถ้วยนี้พวกเขาจะเน้นสุดๆแน่นอนนะครับเพื่อที่จะคว้าแชมป์ให้ได้ในฤดูกาลนี้นะครับวันนี้เจอทีมอย่างคริสตัลพาเลซซึ่งถือว่าพาเลซวันนี้เจอปัญหาใหญ่แน่นอนนะครับแดนกลางอย่างคอนนอร์กาลาเกอร์วันนี้เจอกับสโมสรแม่ไม่สามารถลงเล่นได้นะครับดังนั้นเกมนี้เชลซีหวานหมูอยู่แล้วนะครับเชียร์ทีมอย่างเชลซีไปได้เลยนะครับเชื่อว่าสองประตูเชลซีน่าจะมีโอกาสยิงได้ในช่วงเก้าสิบนาทีเลยครับ ทีมที่สองครับในวันนี้ที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างตราหมีแอตเลติโกมาดริดไปได้เลยนะครับวันนี้จะเปิดว่านตาเมโตรโปลิตาโนต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเอสปันยอนนะครับสำหรับในฤดูกาลนี้นะครับทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดก็ไม่เหลืออะไรให้ต้องลุ้นแล้วนะครับนอกจากพื้นที่ top four นะครับที่พวกเขาจะต้องชดเชยความรู้สึกของแฟนๆให้ได้วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วนะครับที่จะเปิดบ้านในการชนะทีมอย่างเอสปันยอนนะครับเพราะว่าแอตเลติโกมาดริดผลงานในการเล่นเกมลีกนะครับก็ถือว่าช่วงหลังผลงานดีครับเจ็ดเกมหลังสุดชนะคู่แข่งไปถึงหกเกมด้วยกันนะครับและวันนี้นะครับผู้มาเยือนเป็นทีมอย่างเอสปันยอนเกมเยือนนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีด้วยนะครับไม่ชนะใครมาหกเกมติดต่อกันวันนี้ตัวหลักของตรามีอย่างพวกชาวเฟลิกอองตวนกริสมันโคเก้นะครับลงเล่นกันได้หมดก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับเล่นในบ้านพวกเขาน่าจะมีโอกาสเก็บสามแต้มได้และมีโอกาสลุ้นยิงถึงสองประตูนะครับเชียร์แอตเลติโกมาดริดไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายที่ค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างนิวคาสเซิลไปได้เลยนะครับวันนี้จะเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเจอกันนะครับผลงานช่วงหลังก็ถือว่านิวคาสเซิลเองครับในการเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คในเกมลีกสี่เกมหลังสุดเล่นในบ้านนี้พวกเขาชนะรวดทั้งสี่เกมเลยนะครับถือว่ากลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งในการเล่นในบ้านของตัวเองส่วนทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็เพิ่งเล่นเกมกลางสัปดาห์มานะครับอย่างฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์มานะครับดังนั้นนะครับผมเชื่อว่าเรื่องของสภาพความฟิตนะครับนักเตะของนิวคาสเซิลในเกมนี้มีสภาพความฟิตความพร้อมที่ดีกว่านะครับแล้วก็เล่นในบ้านช่วงหลังพวกเขาเล่นดีด้วยเกมนี้เล่นในบ้านพวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้คู่นี้เชียร์ทีมอย่างนิวคาสเซิลไปได้เลยนะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับไล่มาเลยนะครับคู่แรกให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเชลซีทีมที่สองแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ปิดท้ายเชียร์นิวคาสเซิลนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ